ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เพราะการแสดงของตะวันนายอดเยี่ยมมาก คอนเสิร์ตครั้งนี้จึงประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตะวันนาเองระเบิดพลังเต็มที่ตลอดการแสดง ไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อย เสียงร้องของเธอก็สมบูรณ์แบบเหมือนบันทึกเสียง ผู้จัดการของเธอเริ่มเตรียมจะออกอัลบั้มการแสดงสดสุดพิเศษจากคอนเสิร์ตวันนี้ คาดว่าจะได้รับความนิยมอย่างสูงเซียวชูรันที่ยืนชมอยู่ด้านข้างเวที มองดูการแสดงทั้งหมดอย่างตื่นเต้นเป็นเวลากว่าสามชั่วโมง ตะวันนาทั้งร้องและเต้นตามจังหวะแทบไม่หยุด ไม่แสดงอาการเหนื่อยล้าแม้แต่น้อย หลังจากร้องเพลงตามรายการของคอนเสิร์ตทั้งหมด ท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนนับหมื่น ตะวันนาร้องเพลงพิเศษปิดท้ายรายการ ทำให้วันนี้บรรดาแฟนๆมีค่ำคืนสมบูรณ์แบบที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลือนตลอดไป เมื่อจบการแสดงไฟทุกดวงในสนามกีฬาโอลิมปิกสว่างขึ้น เพลงฮิตติดอันดับของตะวันนาส่งเสียงผ่านลำโพง แม้ผู้ชมยังไม่อยากจากไป แต่พวกเขาเดินออกไปอย่างเป็นระเบียบท่ามกลางเสียงเพลงของเธอ เมื่อตะวันนาเดินกลับด้านหลังเวที เธอเดินตรงไปยังฝั่งที่เย่เฉินและเซียวชูรันรออยู่ ผู้จัดการรู้สึกสับสนมาก หลังจบการแสดงตามนิสัยของตะวันนาไม่ใช่ต้องไปพบกับแฟนของเธอหรือ เหตุใดไปฝั่งตรงกันข้ามเวลานี้ ตะวันนามาอยู่ต่อหน้าเย่เฉินและเซียวชูรัน เธอยังคงความกระตือรือร้น ถามพวกเขาด้วยความตื่นเต้นว่า คุณเย่ คุณนายเย่ วันนี้ฉันแสดงดีไหม เซียวชูรันพูดชมโดยไม่ลังเล การแสดงวันนี้ของคุณยอดเยี่ยมมาก ไร้ที่ติ ฉันคิดว่าการร้องสดของคุณสมบูรณ์แบบมากกว่าฟังจากแผ่นซีดี ตะวันนาเขินอาย ยิ้มพลางพูดว่า วันนี้สภาพร่างกายฉันดีมากเป็นธรรมดาต้องเป็นการแสดงพิเศษดีที่สุด เพื่อไม่ทำให้แฟนๆชาวจินหลิงผิดหวัง ผู้จัดการเดินข้ามเวทีจากหลังเวทีมาอีกด้านหนึ่งตรงหน้าตะวันนา พูดว่า ตะวันนาการแสดงของคุณวันนี้ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ฉันไม่เคยเห็นคุณในสภาพที่ดีเช่นนี้มาก่อน คอนเสิร์ตวันนี้อาจจะดีที่สุดในอาชีพการแสดงของคุณ ตะวันนากล่าวด้วยรอยยิ้ม นั่นยอดเยี่ยมมากช่วยฉันตรวจสอบปฏิกิริยาของสาธารณชนบนอินเทอร์เน็ตเรื่องคอนเสิร์ตวันนี้ หากผลตอบรับดี ใช้โอกาสนี้รีบออกแผ่นดีวีดี ไม่มีปัญหา ผู้จัดการพูดด้วยความตื่นเต้น ฉันรู้สึกได้ หลังดีวีดีคอนเสิร์ตนี้ถูกผลิตออกมา จะต้องขายได้อย่างน้อย ห้า ล้านชุด พูดจบ เธอมองดูเวลาพูดว่า ตะวันนา คุณรีบไปล้างเครื่องสำอาง เตรียมตัวกลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้ยังมีศึกหนักที่ต้องต่อสู้ ตะวันนากล่าวว่า คุณจัดขบวนรถพาฉันไปเทียนเซียงฟู่ ฉันจะไปรับประทานอาหารที่นั่นคืนนี้ ผู้จัดการแม้รู้สึกประหลาดใจ แต่เธอตอบตกลงทันที ได้ ฉันจะไปเตรียมการ ตะวันนาหันไปมองเย่เฉิน พูดว่า คุณเย่ เชิญคุณตามมาภายหลัง เราจะปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยของคอนเสิร์ตอีกหลายรอบหลังจากนี้ ไม่มีปัญหา เย่เฉินตกลงอย่างพร้อมใจ ยกข้ออ้างนี้เพียงเพื่อให้เหตุผลที่สมบูรณ์แก่เซียวชูรัน หลังจากพูดคุยตกลงกัน เย่เฉินเห็นว่าดึกมากแล้ว เขาจึงพูดกับตะวันนาว่า คุณสวีท เมื่อคุณมีธุระพวกเราขอตัวกลับก่อน พรุ่งนี้พวกเราค่อยมาพบกันใหม่ ตะวันนาพยักหน้า มองเซียวชูรันถามเธอว่า พรุ่งนี้คุณนายเย่จะมาด้วยไหม เซียวชูรันลังเล พูดว่า ฉันยังให้คำตอบไม่ได้ ตัวฉันเองอยากจะมาแต่ยังมีงานอีกมาก พรุ่งนี้ค่อยตัดสินใจ ได้ ตะวันนาไม่ได้บังคับ พูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณมีบัตรที่ปรึกษาพิเศษ จะมาเมื่อใดก็ได้ บทที่ หกพันเก้าร้อยสามสิบสอง หลังจากที่เย่เฉินและเซียวชูรันกล่าวคำอำลาตะวันนา พวกเขาเดินจูงมือผ่านประตูออกจากศูนย์กีฬาโอลิมปิก ทั้งสองเดินไปเกือบหนึ่งกิโลเมตรก่อนพบจักรยานเช่า สองคนขี่จักรยานคนละคันกลับบ้านด้วยกัน ระหว่างทาง เซียวชูรันถามเย่เฉินว่า ที่รัก คุณจะตามไปเทียนเซียงฟู่ใช่ไหม เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า ฉันจำเป็นต้องไป ดูเหมือนว่าตะวันนาจะเชิญผู้นำบางคนจากช้างอิงออโตโมบิล ฉันจำเป็นต้องตรวจสอบสถานการณ์ฮวงจุ้ยที่อยู่เบื้องหลัง แต่ฉันจะส่งคุณกลับบ้านค่อยขับรถไป เซียวชูรันพูดว่า ที่รัก คุณมีธุระไปจัดการเถอะ ฉันกลับเองได้ ทำแบบนั้นได้อย่างไร เย่เฉินตอบโดยไม่ลังเล ฉันต้องมั่นใจว่าส่งคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ หัวข้อที่พวกเขาต้องการพูดคุยในช่วงแรกไม่เกี่ยวข้องกับฉัน ไม่จำเป็นต้องรีบไป เข้าใจแล้ว เซียวชูรันพยักหน้า ไม่ได้พูดอะไรอีก เวลานี้ที่เทียนเซียงฟู่ กลุ่มคนรวยมากชื่อเสียงจากสหรัฐอเมริกาพวกเขานั่งรอในห้องไดมอนด์อย่างกังวลใจ ตะวันนายังมาไม่ถึง ผู้ที่นั่งต้อนรับที่นี่เวลานี้คือสตีฟ รอชาย และแมตต์ฟิงเกนสไตน์ น้องชายคนใหม่ของเขา คนดังจากสหรัฐอเมริกากลุ่มนี้รู้ทันทีตั้งแต่เห็นแมตต์ที่พวกเขาต้องเผชิญวันนี้คงไม่ใช่เรื่องดี ตามความเป็นจริง ไม่มีใครเต็มใจเดินทางหลายพันไมล์เพื่อมาประเทศจีน แต่ชื่อเสียงของสตีฟ รอชายยอดเยี่ยมมากจนพวกเขาไม่กล้าเมินเฉยไม่เชื่อฟัง จึงเพียงรออย่างเชื่องเชื่อเท่านั้น หลังจากรอผ่านไปหลายสิบนาที หงห้าเปิดประตูเข้ามา พูดกับสตีฟ คุณรอชาย แขกผู้มีเกียรติทั้งสองมาถึงแล้ว ทุกคนเงยหน้าขึ้นมอง เห็นคนหนุ่มสาวสองคนเดินตามหลังหงห้าเข้ามา ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตะวันนาและเทเวอร์แฟนหนุ่มของเธอ แขกรับเชิญในที่นี้ต่างคิดอยากจะฆ่าตะวันนา เมื่อเห็นเธอรู้สึกไม่สบายใจ แต่ละคนรีบลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ตะวันนาจำคำสอนของเย่เฉินได้ จึงยิ้มพูดทันทีที่เดินเข้าไปว่า เมื่อทุกคนมาครบ รีบนั่งลงทานอาหารกันก่อน พูดจบ เธอหันไปหาหงห้า พูดว่า คุณหง รบกวนคุณให้บริกรรีบเสิร์ฟอาหารเร็วที่สุด หงห้ารีบตอบรับคำทันที ได้ คุณสวีท ฉันจะรีบดำเนินการให้ทันที เมื่อหงห้าหันหลังเดินออกไป ตะวันนาและเทเวอร์เห็นที่นั่งว่างสองที่นั่งติดกันจึงนั่งลงทันที สตีฟไม่เอ่ยปาก แมทก็ไม่สนใจจะเอ่ยปาก คนที่เหลือในกลุ่มไม่มีใครกล้าพูดออกมา กระทั่งพนักงานเสิร์ฟนำอาหารเย็นแปดอย่างมาเสิร์ฟ ตะวันนาหยิบตะเกียบขึ้นมาพูดอย่างใจเย็นว่า ดึกมากแล้ว คาดว่าทุกคนคงจะหิว รีบรับประทานเถอะ ไม่ต้องพูดคุยกัน เธอเป็นคนหยิบตะเกียบขึ้นมาก่อน เริ่มรับประทานอาหารอย่างมีความสุข แขกเหล่านี้ไม่รู้ในน้ำเต้าตะวันนามียาอะไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาแน่ใจอย่างชัดเจน ตะวันนาคงไม่คิดชวนพวกเขามาทานอาหารจริงๆ หนึ่งในนั้นรวบรวมความกล้า พูดว่า คุณสวีท เรื่องที่เกิดก่อนหน้านี้เป็นพวกเราทำให้คุณขุ่นเคือง หวังให้คุณคิดถึงมิตรภาพเก่าก่อน ได้โปรดอย่าถือสหาความกับพวกเรา ตะวันนาโบกมือ พูดว่า เรื่องพวกนี้ยังไม่ต้องเอ่ยถึงตอนนี้ รับประทานอาหารกันก่อน รับประทานเสร็จ แน่นอนมีคนมาพูดคุยกับพวกคุณ